ตปรดทราบที man, ่น Sch ีสถานีบ้านโต่ที่นีสถานีบ้านโต่งท่านารจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถสดจะมาเจาะความอันตรายขานขึ้นลงจัดขบวนรถและเปิดตรวจสอบสิดของพันธาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นขี่ลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสด เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีชะอําเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ให้ผู้โดยสารที่ท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปาการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านดีขอขอบคุณค่ะ